อืมอ้าวเฮ้ยสรยาทใครเอามาเนี่ยแต่นั้นหรือเปล่า ไม่ลมไม่คุ้นเลยอ่ะ เอาแล้วใครน้อยเนาะ เตรียมตัวกันเตรียมตัวกันเดี๋ยวผมรอดูว่าใคร โอ้ยใครนี่น้อยเนาะ เอ้า <laughs> นึกว่าใครสวัสดีครับโอ้ยเบาเองโอ้ยนึกว่าใครนึกว่าใคร
ครับ แวะมาจากวันนี้มาจากอำเภอปราสาทพอดีเลยแวะเขามาเล่นด้วย
อ๋อครับผม อืม
มาฝากท้องวันนี้ฝากท้องเลยวันนี้นี่
อ๋อผักท้องใช่ไหม
มาฝากท้องกินเขาวันนี้วันนี้
อ๋อนึกว่าจะเข้าห้องน้ำ
มาละ
<laughs> พอดี คุยกับสรยะอ่ะสรยะไปไหนสรยะ บอกเฮงมาหา
ปัญญาทำอะไรท่าน
<laughs>
อ้าววันนี้ท่านวันนี้วันนี้ ครับ
เฮ้ย
เก็บไข่เก็บไข่ดิ
การไก่
<laughs> กอไก่กอไก่
คือผมก็งงอ่ะ ได้ยินเสียงรถอยู่
เออ
ทำไมผมบอกว่าแต่มาต้องบอกผมสองถึงสามวัน
อะไรมันไม่ได้บอกเลยมาธุระวันนี้เดี๋ยววันนี้ครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่ได้ยินเสียงรถอยู่ข้างหน้าปุ๊บทาง
อืม
เออ
นี้ตะโกนตะโกนบอกว่า
อืม
ใครมาได้นัดอะไรไหม งงเลยครับงงงงก็โอเคครับเออดีใจเออ
เออดิเขาอยากมาหานี่เขาอยากมาดูสวน
เนี่ย
พี่ชายพี่ชายผมนี่แหละ ได้ยินในชื่อเสียงว่าสวนอุทยานว่าสวนอยู่บงไหนนะ
อืม อ่า
ที่ร้านไปลงปุ๋ยนะพี่แกไม่เคยมาก็อยาก
ไม่
อ
มามาแกมาธุระ
อ๋ออ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
ืม
ก็อยากมา
อ่าที่อยู่กับเชิงนอกร้านปุ๋ยเออโอเคโอเค
อยู่ช่องจอมร้านช่องจอม
ครับผม
ก็ถ้าถ้าไม่แนะนำผมนึกว่าจะมาปล้นผม
ร้านช่องจอม
<laughs>
โหดอะโหดอะ
มาจะแบบ
เอ๊ะยังกับตีใหญ่ยังกับ
พี่เทอรี่เทอรี่พี่เทอรี่ไง จะเล่นเพลงเพื่อชีวิต
โอ้ยมะม่วงสุกเลยเนี่ย โอ้มะม่วงสุกมันตัวนี้
อืม
ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่
เออ
ไม่ค่อยดกปีนี้
อืม
ก็อ่ะ
ไป
ทำไงดีเดี๋ยว
ก็พี่เฮงบอกว่าจะฝากท้องวันนี้
ฝากท้องไหม
ครับผมอืม
เออ
เอองั้น
เข้าห้องน้ำเมื่อกี้
งั้นพี่จัดการเองเลยเนาะพี่น่าจะพอรู้เส้นทางเคยมาเคยมาบ่อยแล้ว
โอเค
เคยมาบ่อยแล้วน่าจะรู้เส้นทาง
เออ โอเค
ก็หาเก็บอะไรส้มตรงส้มตำหรืออะไรกันแล้วแต่พี่เลย
เออ ครับ
ครับผม
แล้วแต่เมนูพี่เดี๋ยวผมพอดีผมดูไก่แป๊บนึง
โอเคโอเค
โอเคครับต้องเช็ดน้ำนิดนึงครับ
ครับ
อืม
มันร้อนร้อนเกิน
ไก่ไก่ตัวไหน
ครับ
ไก่ที่ที่ที่ผมหยอดข้าวหนูใช่ไหมตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นเลย
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยลูกปากชา
โอเคครับพี่เดี๋ยวพี่ดูแลเลยนะ
โอเคโอเค
ครับผม
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บงานก่อนพี่
โอเคโอเค จัดไปจัดไป
เอามีอย่างบ้างเนาะบอกให้
นี่ดิข้าวเหนียว
บาส
จะมาฝากท้องอยู่นี่มือนี่ข้าวเหนียวของมาจากบ้านนี่ข้าวเหนียวนี่
ติดเลย โอ้ยคือสิพ่ออย่าบอกคือใหญ่ทำนั่นน่ะ
เออ เอออิ่มอิ่มอิ่ม
เอ็มอยู่ใช่ไหมอ่า
อืมอิ่มข้าวเหนียวกินโมเมนต์กล้องของนาคาแม่เลย ใหญ่อยู่ข้าวเหนียว
เอาใหญ่อยู่ใช่ไหมวะโอเค
ไป จะไปนั่งพูดละจะเข้าไป
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเห็นยังเนี่ยมันเนี่ย
โอ้ย จะดิ มันมีอะไรกินอะไรกินได้หมดเลยในสวนของแกในสวนท่าน
มา งั้นมางั้นมางั้นมาผมรู้แล้ว
ไป
ผมรู้สึกว่าผมยังมีเอ่อมีต้นมะพร้าว
มะพร้าวโอ้โหเอาละ
เอาละ
ไหนคุณนะ
โอ้ย
อีบ เอาละเอาละมันสูงโพดมะพร้าว
เอาละ เดี๋ยวนั้นละกอแล้วกัน
เออกันสมพงษ์นะ
ครับผม
มาตำดีกว่า
บอกให้ ไหนๆก็เห็นนี่แล้วผมหิว
เออ ไม่อันนี้จองไว้ตั้งนานนะคือเคยมาครั้งก่อนไงทำไมต้องมากินให้ได้ไง
<laughs> เออ <laughs> เรือดีเด้อมันจะมีไอ้หน่วยสุกใช่ไหมอันนั้นหน่วยหน่วยออกหน่วยหน่วยสุกหน่อย
อันนี้ อันนี้ฮอลแลนด์นะนี่ฮอลแลนด์ ตัวนี้เอาไว้กินผลสุกเนาะ
ไม่ไม่ไม่มันอันนี้มันหน่วยมันเหมือนใกล้สุกนะพี่เลือกอันอื่นก็ได้
เลย มันจะกินหมดเพราะว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะ เอาลูกเล็กลงกันเนาะ
ได้ได้แล้วแต่เลย
เอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ดีกว่า
ไม่ถ้ากินได้หมดก็เสียดายมันนะเอาไว้กินผล
อืม
ว่าลูกเอาหัวเหิมนี่ป่ะตำจาน
อืมในเรานี่
อันนี้มันเหิมแล้วนี่
อืมไอ้ข้างบนดีกว่ามั้ย
มันจะสุก เอาลูกนี้ดีกว่านี่
เนาะเนาะโอเคโอเค เมื่อวานก่อนเอฟซีก็เก็บไปสองผลมั้ง
บอกอ๋อ
<laughs> ผลใหญ่วันนี้เออได้แล้วหนึ่ง
อะไร
เอามะเขืออะไรไหมไม่ต้องมาพี่พี่เฮงมีอะไรบ้าง
อันนี้มะเขืออันนี้มะเขือมะเขือไปเผา
จากแล้วก็พี่คิดเมนูอะไรได้บ้างอ่ะมีอะไรบ้าง
ก็ไม่รู้แหละอะไรเห็นในสวนกินจุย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 
เออ <laughs> เดี๋ยวมันเหลืองมากนะ
นี่มะเขือ มันเหลืองเนี่ยใส่มะเขือเหลืองนิดนึง
เอาวะ
มันจะอร่อย
คิดถึงตำไอ้นั้นนะมะเขือเหลืองเนี่ย
ตำไอ้ตำ ตำตำกล้วยไหมเสียบนะ
เอองั้น
ไปไปบางพริกบางพริกใส่พริกเขา
งั้นลี ไปตรงนู้นจำได้ละ ผมลืมแนว ว่าชอบตะกร้ามากเลยไอ้ตะกร้าเก็บผักเนี่ย
ไหน ของหวานเนาะ จะบอกเผ็ดกระโถวะนี่
ยังอ่ะ
พริกอู้พริกกระเหลี่ยงก็นี่
พริกกระเรียง
นี่แหละเผ็ด
มาไกลอ่ะงั้นน่ะ
อือฮะ ว่าจังสันแหละ
เออ
โอ้กินกับปลาหน่อยสุดยอดปลาจอมสุดยอดเลย
มีไปจบอยู่นะวันนี้
อืม
เก็บผักได้เอ้ยกระติบขนาดนี้อย่าพอไหมนี่
อืม เดี๋ยวหุงข้าวอีกก็ได้ หุงข้าวก็ได้เดี๋ยวหุงข้าวกิน พอแล้วแค่นี้
พอแล้วป่ะ
เออมันจะมีฝั่งนู้นอยู่
อืม
ท่านญาติ ท่านญาติมะนาวอยู่ไหนของท่านนี่ต้นมะนาว
พี่ครับพี่
มะเขือเทศได้อยู่ใส่ ตาญาติว่าโทนี่ไหมไม่ใช่หรอ
หายแล้ว
ตาญาติเอออยู่ใส่
เออ
มะนาวท่านอยู่ไหนมะนาวท่านน่ะ
นี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่นี่ไงอันนี้ก็มีไม่เอาดีกว่าอันนี้ไม่เอาตรงตรงไปนู้นไปนู้น
มันอ่อน
ไปนู้นไปนู้น
ชุดชุดเข้าเวรแต่เมื่อคืนเลยนี่
เนาะ
เอาเวรเมื่อเช้าก็มาธุระพามา
แต่ผมชอบเลย ด้านหลังอะ
เนาะ
มันของแท้มากทำไมมันลอกขนาดนั้น
เหนื่อยนี่เอา
ครับ
เอามะนาวเอามะแดง
เออเออเออลืมผมลืมเอาเอาเอาหมดแดง
เออลองอยู่
มะแดงไหม
เรื่องตำใส่หมดแดง
นะ
หรือมะนาวก็ได้นะแล้วแต่พี่
มาตำใส่ตำใส่เออตำใส่หมดแดงเออใส่โคกไหมใส่โคกลืมลืมลืม
อืม
พี่พาไปดูต้นนั้นเนี่ย
ไหน
พา ตอนตอนพี่มาตอนนั้นมันยังไม่ติดลูกไปดู
ไหนไหนก็มาแล้ว อืม
อย่างเยอะเห็นไหม
บอก
อืม
นู่นต้น
ไปดูว่า
นี่ผมเอามาใหม่ต้นเนี้ย
อืม
อ่าไปดูก่อนเดี๋ยวใส่มดแดงก็ได้พี่แล้วแต่แต่นี่ไอ้อยากโชว์อยากโชว์
ใส่ใส่มดแดง ตำ อยากตำใส่มดแดงไหม
แต่สมุนแดงเหรอ
จะเลย เออ เอามะเขือเทศไม่ต้องใส่ตำใส่มดแดงเดียวก็แค่นั้นไม่มีเครื่องปรุงอะไรมีแต่พริกสดพริกสดมันจะได้แค่นี้ พริกสุก
อืมอืม
พริกสุก
ให้ผมอยากให้พี่พาตากล้องไปดูเพราะพี่มาพี่ไม่เคยเห็นมะนาวผม
อ๋อ บอก อ๋อนี่ไง อู้คือดกแท้
นี่ยังเป็นรุ่นแรกเลย
นี่นะเออมาตอนนั้นมันยังกำลัง
ต้นเล็กๆอยู่เลยมีครับ
อืม
เออมันกำลัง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 จ่อดอกเนาะตอนนั้นนะแต่ผมว่ามันเป็นอันนี้นะเป็นมะนาวดิบนะนี่
ถ้ามะนาวสุกทำไง
มะนาวสุกมันจะออกเหลืองๆนี่ผมว่ามะนาวดิบ
ถ้ามะนาวสุกมันจะหลังวันพฤหัสหนึ่งวัน
เอาละเอาละเอาละ แทงมุกกันอยู่เลยแหละ
เจอเจอ
ไข่เหลืออะไรนี่ เอาอันนั้นไหม เอาไข่ได้ไหม
เออต้มไข่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้มไข่ทางนี้ให้
ต้มไข่
อ่าอ่า
เอากี่ฟองสองฟองพอเนาะ
สาม
สองหรือสาม
ก็สี่คนก็สี่ฟอง
เอาสี่ฟองบ้าอยากปึงปัง
มือ
เออกินแหน่แล้วแมงป่องไม่ไม่ปังพอ
อืม
จะกินไข่ โอเคเดี๋ยวผมไปต้มให้สี่ฟอง
โอเค
โอเค
ต้องเออท่านมาม่าเลยเด้อมาม่าอยากกินมาม่า
ครับครับ
เดี๋ยวโบแดงเราค่อยมาหากันหน่อยโบแดง
นี่มันแดงอยู่ข้างหน้านี่
นี่เอารังนี่แหละ
ตรงนี้นะข้างข้างหน้าเดี๋ยวพี่ให้มันดูก่อน
เมื่อเมื่อวานเราไปต้มปลาไง
ไหน
ยังเหลือมันมันมีรังตัวนี้อันหนึ่งไง
เออ
นะ
โอ้
แยกแล้ว
รังที่เราก้อยปลากระฉูดตัวนี้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออก็คือต้นเดียวกันอยู่
อืม
ต้นเดียวกัน
ต้นผักกระโดน
อืมไปกันดู
มันอยู่ต้นนี้เยอะ
อืม
พอดีเห็นไหม
อืม
สี่ห้ารังอย่างเงี้ย
เออ
จาม
โอเคเดี๋ยวผมต้มไข่ให้ทางนี้
โอเคโอเคครับโอเคท่านโอเคครับครับ
เดี๋ยวก็มาม่านะพี่เตรียมทางนู้น
โอเคท่าน
โอเคครับผม
ไปเจอเจอกัน
ครับผม ครับ
ไป
เราเจอกันแยกย้ายกันก่อนตอนนี้
เออ
ครับอันนี้ก็ใช้วิธีสับนะครับเพราะว่าไม่มีที่ขูด
ซับแล้วมันกินทำอะไรโอ้โห
ครับผมหลังจากที่เราดูคลิปก็สับตะไคร้มาเยอะแล้วครับเราสับมะละกอบ้าง
เออ
อืม
พูดมันน้ำลายไหล น้ำลายผมไหลเนี่ยนี่น้ำลายไหลบกๆเลยดิ
อืม
น้ำลายแตกก่อนนะ
อืม
ไม่ไหลได้ไงมันจะบ่ายสองจะบ่ายสามแล้วหิวข้าวดิ
อืม อืมมาอยู่ป่า
อืม
ก็จะถึงก็อย่าหาทางเจอก็โอ้ย
อืม แค่นี้อืม
มีแต่เพลงกันตรึมด้วยทีนี้เนี่ย
เออ
ลืมสับมะละกอนะครับ
อืม
สับมะละกอต้องผ่านพี่เฮงนะ
อืม
อืมใครบอกว่า
อืม เยอะใช่ใช่
อันนี้สับยังไม่ถึงครึ่งเลยเนาะ
อืมเยอะ
อืมจะเต็มเลยนะ
มันตำได้อีกพรุ่งนี้แช่ตู้เย็นไว้ไม่เป็นไร
อืม
แช่ตู้เย็นไว้ แค่นี้ก็อิ่มแล้วเราเนี่ย
น่าหรอ
ข้าวเหนียวนะดูกล่องข้าวเหนียวก่อน
ของเขาน้อยแต่ก็อร่อยดี
กล่องอร่อย อืมนั่นละมันเดียวกล่องของเขาแม่เด้
<laughs> บ่มีดอก อืม ลมลม
พอแล้วทันเนาะแค่นี้เนาะ
ครับผม
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว น่าจะ
เออ
มะเขือเทศหน่อยก็เต็มแล้ว
อืม
<laughs>
คกหน่อยๆนึงคก
เออเดี๋ยว อืม
ท่านต้มไข่ยัง
ไข่ต้มแล้วแต่นี่จะเอาไอ้นี้มาม่าครับ
อ๋อลวกมาก่อน
ลวกมาม่าเพราะ
เดี๋ยวมาเอาไข่ไหม
จริงๆไม่ต้อง
น้ำมันหอย
เอามาผัดอะไรท่านอู้น้ำปลาน้ำมันหอยไหนน้ำมันหอยอู้อะไร มันไม่ใช่
ความนัว
ไม่ใช่ส่วนผสม
เออ
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
ก็เห็นวางเนาะแต่ไม่ใช่เมนูเราเยอะติดน้อยๆเนี่ย
เอาท่าน
ตกน้ำ
ท่านจะคั่วไอ้มะละกอก่อนบ่ค่อยตำ
ผมจะทอด
ฮะ
มันกรอบไง
อะไร
ชอบครับชอบครับ
ได้มะละกอกรอบ
อืม
ข้าวเหนียวไว้ก่อนข้าวเหนียว
คนนี้ไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปเอาเคยเอาเคยกัน
โอเค
เอาเอ๊ะเอาหมดแดงก่อนไปเลย
ครับผม
ไหน หมดแดงรังเก่าแล้วนะหมดแดงได้อยู่มั้ง โอ้ตัวนี้หัดรังหมดเลยมีใครบ่นี่
หน่อยเนาะ
บ่
ดูรังเล็กนั่นก็ได้
ไหนตรงไหน
นี่เหรอ
นี่รังใกล้ๆรังเล็กเนี่ย
นี่พี่
เออรังเล็กก็ได้พอได้ใส่มันได้เอาเยอะ
นี่
เออ
นี่มองนี่นี่ เป็นไง
ครับแต่อย่างไรมันจะไม่เคาะครับ ห้ามกัดหำผมอีกเด้อ
พี เอฟ ซี เมื่อวานบอกว่าเฮ้ยพี่เลี้ยงนานอ่ะเขาคงไม่กัดหรอก
เออ
เขาคงจะเชื่องเหรอวะเออมุมนี้ใช้ได้จริงอะ
อะไรนะไอ้เชื่อง
ยอมรับเลย <laughs> เขาคงไม่กัดหรอก
แล้วอีกมันไม่พอมันเล็กน้อยน้อยไป
บอกเออไม่พอไม่พอ
อีกอีกรังให้รังมันเฮ้ยผมเจออยู่นะ
ตรงต้นนั้นแหละ ต้นมะม่วงอะไรงั้นบอก
นี่รังนี้เลยต้นกระโดด
เออ
กระโดด
โดนนี่เลยนะ
เออนี่ไง ท่านมาจับกันให้ผมหน่อย
เจอน้ำแข็ง
จับไปเดี๋ยว พอแล้ว
พอแล้วบอก
พอแล้วคันนี้โอ้พอแล้ว
มีไข่ด้วย
โอ้ใบกระโดนโอ้เก็บไปกินอันนี้ไง
คืออะไร
เจียวบองมีเจียวบองด้วยเลย
โอ้ชอบของแท้มากอะ
ของแท้เหรอ
ต้องใส่ใบนี้ไหม
ฮะ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องถ้าเป็นตำป่าใส่นี้ก็อร่อยนะ
อ๋อตำป่าใช่ไหม
เออได้ไปตำ
มีพวกแนวหอยแนวอะไรเนาะ
เออใส่ด้วย
นั่นในบอกไม่ใส่
ใส่หมดทุกอย่างอะไรมีใส่หมดผักมันกินได้สวนเราไง
<laughs> เออเอา เออ เราเอาดอกก็ด้วย
โอ้พริกไทยก็พริกพริกไทยก็เป็นไม่ได้นี่โอ้ทำผัดเผ็ดเนาะ
เลยเหรอ
ท่านฝากหน่อย
ครับผม
นี่ไงเก็บไปกินกันกระโดนนี่ไงกินกับปลาร้าเดียวบอก
อืม
เดี๋ยวกันนะ ยอดกระโดนยอดกระโดน
จุดออฟฟิศนี่แหละ
พอแล้ว
นี่จะแดง
พอแล้วพอแล้วมันนี่นี่ก็กินได้
อ๋อมาแล้วอ๋อโอเคโอเค
จะตำทุกอย่าง
มามาคือปะโอเคโอเค อ่ะโอเค
เราท่านต้มไข่กันไปดิ
ต้มไข่ เอาล้างเอานะนั่นนั่นอ่ะเอามาเพื่อล้างกัน โอเคเลย โอเค อืม สดจากต้น
ไข่มาแล้ว
อืม
เย้ง นี่ให้ดูอะไร
ไหน
มานี่มานี่ มีเรื่องไข่จะให้ดู
ไหน
ที่ดูไข่ผมนอกจากจะเขียวแล้วยังยาวอีก
ไหน ไข่ไหน ไหน
ไข่ผมนะ
โอ้
นอกนอกจากจะเขียวไม่พอยาวอีก
เหรอ เออไข่อะไรท่านเนี่ย
เออ เออไข่เป็ด
ไข่เป็ดปะ
ไข่เป็ดอืม
ผมบอกว่าไข่ผมเมื่อกี้
อ๋อ
ปกติมันจะขาวใช่ไหม
อืม
อ๋อ
อืม
เนี่ยจะมีสีเขียวสลับกันอยู่
เออนี่แหละไข่เป็ดต้มเลยเนาะ
นอกจากจะเขียวยังขาวอีก
ท่านต้มยัง
ต้มเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วใส่น้ำเย็นมา
อันนี้สุดแล้ว
สุกยังอ๋อ
แล้วสุกแล้ว
อ๋อ
ลงมากเลยท่าน
เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปทางนี้แป๊บนึง
พอดีผมซื้อไวๆมาท่าน
ฮะ
พอดีผมซื้อไวๆมา
เออเออต้มเส้นบะหมี่มันก็ได้บะหมี่ เอาละ แผ่นเป็นแผ่นเลยไม่ต้องหักเป็นแผ่นเป็นเส้นจะสวยกว่า
เห็นยังต่อบอกให้
หืม
สองสองสองเยอะ
โอ้ว่ามันจะเป็นอย่างงี้ท่าน
เอาซ้ำนี่ป่ะ
ฉันมีแล้ว
อันเดียวห่อเดียว
อืม เดี๋ยวพอแล้วเอาใส่
อ๋อ
โอ
ตำตำทุที่โพเดียนอ่ะเอานี่เนี่ย
้
ไปที่ตัวเด่น
อืม
เมนูใหม่วันนี้
ไม่น่าทุที่โพเดียน
ชอบมากเลยวันนี้ หิวข้าวอยู่พอดีมีเชฟมือหนึ่ง
ครับผม
อ่าถ้ารายการนั้นเขาเรียกเชฟอะไรนะ
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็ก
อืม
อันนี้เชฟกระทะรั่วของเรามาตลอดนะ มาก็ไม่ยอมแกล้งล่วงหน้าด้วยโอ้
พอดีมาธุระผมผมก็นึกว่าธุระจะไม่เสร็จไงพอดีไปดูปั๊มน้ำมันเสร็จก่อนพอดีไง
อื
ผมก็เลยเข้ามาเลยโอ้ท่านต้มไม่ได้ใส่ไข่บน
ม
เออใส่
ตุ้มกัน
หัวละหรือเปล่าเหรอ ท่านไม่ได้ใส่ใส่เกลือเลยบ่ถ้าใส่เกลือจะปอกง่ายไง
ไม่ อันนี้ไข่ใหม่เลยนะนี่
อืม
ไข่ไม่เลยบ่
ไข่เมื่อเช้าเลย
อ๋อใช่ไข่เป็ดบ่
ไข่เป็ด
โอ้ไม่สวยเลยท่าน
ลองอันใหม่ดิ
เดี๋ยวเอาไหนก็ได้นะผมบอกเลยนะ
ไม่เป็นไรครับกินอยู่สวนนะไม่เป็นไรเราวันนี้กินอยู่สวนนะ
เออกินเรากินอะไรก็กินได้เป็นไรเนาะ
โอ้ย เอฟ ซี มองหาบ่าวเฮงปอกกันยังไงกับเขาก็เขาก็บอกว่าอร่อยหมดแหละ
อืมเอาละเอาละ
ครับ ครับ
อืม
ไม่สวยยังบอกว่าสวยเอ้า
<laughs>
ขนาดขนาดนั้นขี้เล็บดำอ่ะยังว่าสวยนะอันนี้
โอ้เล็บโอ้ล้างมืออยู่ท่านเออ เอาละ อย่างนี้เราเออ
อืมเอา
นี่โอ้นี่คันไม่ไข่เขียวตัวนี้
นั่นแหละ อืม
ขายาวด้วยนะ
ไข่เขียวยาวด้วย
ยาวด้วย
อืม
โอ้ โอ้
นี่ผมออกเวรเมื่อเช้าเนี่ยพอดีก็มากันไปธุระไงก็เลย
อืมอ่าโอเค
ก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้เข้าบ้านนั่นนี่
อืม
อาไม่อาบเลยนี่ นี่
ที่พี่ไม่อาบเพราะว่าที่นี่มีน้ำเยอะใช่ไหมมามาพึ่งที่นี่ใช่ไหม
<laughs>
คือไอ้ไอ้ที่ตกตกสระนี่ยังไม่เข็ดใช่ไหม
เอาละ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 
ไอ้สีหามอ่ะไอ้สีหามยังไม่เข็ดใช่ไหมสระนี้
เขามุมมุมนี้เลยเสีย
รู้ได้ไงผมนี่ไงไอ้สีหามยังไม่เข็ดใช่ไหมเดี๋ยว
โอเคครับผมหลังจากที่ปอกแล้วก็ ปาดออกมาเรียบร้อยเขาเรียกว่าปาดหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้สรยะเราไปเก็บผักเพิ่มนะครับผม
เออ
ส่วนบ่าวเฮงเราเริ่มกันแล้ว ตำทั่วทีป
ถั่วแดง
ถั่วแดงด้วยครับ
ที่ใส่กี่เม็ดพริกท่านกินเผ็ดไหม
เผ็ดได้
โอเคนะ
ชอบชอบเลย
กระเทียมเราไม่ต้องใส่เยอะเด้อถ้าใส่ไปเยอะมันจะจืดนะกระเทียมต้องใส่เยอะใส่กระเทียมนิดนึง
อ๋อใส่เยอะจะจืดแล้วมันกลิ่นเนอะอันนี้เยอะใช่ไหม
จืดเพราะ มันกินเอออืม
อืมโอเค
ท่านไหนเห็นผมไหม
นี่ก็
หมดแดง
มดแดง นี่ครับ ต่อไปเราใส่มดแดง
เปรี้ยวแน่ๆเลยท่าน
หนึ่งหยิบมือครับผม
อืม แต่มือล้างสะอาดแล้วเด้อ ไม่ไข่ไม่มีไข่นะไข่นิดเดียว
หยิบมือ อืมค่อยมีมันเพิ่งอันนี้ใหม่ๆนะ
อืมอืมกำลังกำลังจอไข่อยู่
อืม โอ้โห
ปลาร้าผมปลาแดกมมี่
บะมี่
ใส่ในกะปินี่ละ
อ๋อ
ตำถั่วตำใส่โคกครับ
<laughs> ตามตัวติดตัวแดน
ตำถั่วแดง ใส่กะปิลงไปเลยครับ
อืม ครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับโดยประมาณ
ใช่ ใส่หมดแล้วครับ ก็น้ำเหลือยังท่าน
อ๋อเดี๋ยวแล้วครับ อืม
ถ้าเราขาดความหวานต้องเติมน้ำเติมน้ำตาลลงไปนิดหนึ่งครับ
อืม ยอด คารมมากครับผมผมชอบอืม
อืม
ถ้าขาดความหวานต้องเติมน้ำตาลนะครับ
อืม
นี่ครับต่อไปก็จะเป็นหาหน่อไม้เข้ามาจิ้มครับเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นน้ำพริกกะปิครับ
อื ม
<laughs>
เออใช่พี่ก็
ใช่ไหม
เออ
นี่เอาน้ำพริกกะปิเนี่ยอืม
อื ม
หอมดี
เอฟ ซี มาเยี่ยมก็ เอฟ ซี ก็มาจากซอยก็มาจากซอยเฮ็ด
อืม
อืม
ก็กระโดดน้ำมันอย่างนี้
อืม
จิ้มกับไอ้นะปลาร้าบอง
อืม จะบองข้าวเหนียวมีเด้
ข้าวเหนียวแล้ว <laughs> ไก่น้อยสับสับสับ
มันมีน้ำใส่น้ำเปล่านี่แหละครับ
อืม นี่ใส่น้ำต้มเลย อันนี้เราอันนี้ลงเลยไหม
นะ
มาม่าเนี่ย
ครับเออร้อนท่านท่านเอา
ใส่ได้เนาะ
อืมใส่เลย
เอาลอง
โอ้น้ำหมกไหล
ใส่น้ำ
อ่า
อืม
เดี๋ยวผมชิมก่อนไปเนี่ยขาดเรือเลย อือหือสุดยอดเลย จังงันมาก
เป็นไง
อืม
ใส่มะเขือ
เก็บได้จากสวนห้องอีกละ
ครับผม ดูเลย มะเขือครับ สักสองสามหน่วย มองไกลๆนี่ว่าเป็นมะนาวสุกนะไม่ใช่นะครับผม มะเขือนะครับ
มะนาวมาใส่ครับมื้อนี้ใส่บักไอ้ซุ่มบักนี้แล้ว
อืม
ก็คือน้ำเกลือสุกนี่
อืม
พี่กลับไปเลยกลับเลยท่าน กลับกลับแล้วก็ปิดไฟเลย
อืม ผมยังอยู่ก่อนนะครับ
ครับ
ยังไม่กลับ
โอ้โหละ พอละปิดปิดไฟเลยถอดปลั๊กเลย
โอเค
เอาออก ถ้าเส้นมันนุ่มไอ้มันจะไม่
อืม นี่นะครับที่ซื้อในสวนนะครับผมมะเขือเทศเนี่ย
ซื้อในสวน
ครับผม
ไม่ได้ไปเก็บมาเลยท่าน
อืม
น้ำลายน้ำลายผมแตกดำไตไหล
<laughs> อะไรเลย ทำเบาๆนะครับเดี๋ยวมดแดงตื่น
อืม
ใครใช้ตัวไหน
ผักเลย ขอซีวลังครับผม
อืม
ใครภาษานี้
อืม
อาจจะจางนิดหนึ่ง เปรี้ยวไม่ค่อยไม่เปรี้ยวเลย แล้วก็
อะไรเป็น นะครับย้ายไข่แล้วครับหลังจากที่ฟักได้เป็นที่แล้วก็
สวยงาม
ใส่ด้วยแหนมครับผม อืม นะฮะส่งเครื่องอีกสักหน่อยหนึ่ง
อืม โอ้ถ้ามีหอยเชอรี่หอยปังก็สุดยอดเลย
อืม
มันไม่ตำป่านะตำอยู่สวนนี่แหละ
อืม <laughs> วันนี้เราจะตำอยู่สวนนะครับผม
อืม
ตำทั่วทีทั่วแดน
เออ
อืม
สุดยอดแล้วท่านพอแล้วแค่นี้ อร่อยแล้ว
มาม่าได้ล่ะ จริงไหน
มาม่าเอาจิ้มทางหลัง
อ๋อชิมมาล้างอ๋อโอเค
เออ โอ้ยตอนไหนจานไม่
จะโลด มาแล้วมาแล้ว นี่
โอ้ยหิวข้าวอะไรแตก
<laughs>
ท่านยายได้หุงข้าวด้วยป่ะนี่
หงอยู่
เออโอเคเลยข้าวข้าวเหนียวพอข้าวเจ้าครับ
อืม
ซิม แซ่บบ่ครับสุดยอดเลยพี่ โอ้ยมีมีมีตะแกรงใส่ด้วย
อ๋อต้องเอาอันนี้ออกใช่ไหมน้ำใช่ไหม
อืมอืม
อืม ไม่ถือว่ากินมาม่าแบบคลุกคลิก
กุ๊กกุ๊กกุ๊กหนี
<laughs>
ไม่มีไม่มีกระชอนใส่เลย
มีแต่แมงกีชอนนะไม่มีกระชอน
เออ
ผักมาแล้ว
ไหนมีอะไรบ้าง
โอ้นี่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 ขนาดเดินแป๊บเดียวนะ
กินได้ทุกอย่างเลย โอ้โห
มาตุ้มแขก
มาตุ้มแขก
สวนท่านกินได้ทุกอย่าง
ยอดสะเดา
ยศเดา
เออ
ยอดชำมะเลียงอร่อยนะ
ใช่ไหมเลยอ่า
กินกับส้มตำอร่อยยอดชำมะเลียง
อ๋อมาเรียง
อ่าอันนี้ก็
เดี๋ยวหาอะไรกินข้าวเนาะ
ยอดเสม็ด
กินอะไรก่อนท่าน
เสม็ด
เนี่ยนี่ก็กระเฉดยอดกระเฉด
อืม อืมหือ
เนี่ย มีอีกแต่ว่า <laughs> ขอเดินแค่นี้แหละหมดแรงรอบบ้าน
<laughs> โอเค
อันนี้ชามาเลียงตัวนี้บอก
ตัวนี้ครับ
อืม
กินกับยังไง
อันนี้อันนี้เสม็ดอันนี้เสม็ดอันนี้ชำมะเลียงตัวนี้
เขากินกับอะไร
กินกับส้มตำมีอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ผักรวมมิตรเยอะแยะ ผักบุ้งอ่ะ
บทสวดตัวทิพย์ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโดยฝีมือบ่าวเฮง
ครับ
ผัก
โอ้โหกระโดดเอาไว้เนี่ยพี่พี่เก็บมาก่อนนะกระโดด
ใช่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 
เยอะเยอะเยอะแยะผักอ่ะ
อืมกินผักกระโดด
นี่นี่อันนี้ผักบุ้งขี้เกียจไปไม่ใช่หรอก <laughs> ขี้เกียจเดินไปตรงนู้นผักบุ้ง
แต่งหน้าให้สวยนิดนึงก่อน
ผมก็ดีอย่างนี้แหละเวลา
อืม
อืม
ผมอยู่บ้านแล้วมี เอฟ ซี มาผมจะ อิ่มท้อง <laughs> สบายหน่อยครับ ผมอยากให้มาทุกวันครับผมแต่ต้องแนวนี้นะครับผมต้องแนวนี้
อืมในแนวนี้
<laughs> เอาละเอาละเอาละท่านละ
เหมือนใครนะป่าวี่ป่าวี่ไหม
เออ
ป่าวี่มาโอ้ปลาช่อนลุยอุทยานบ้านสวนลุย
ปะบีบนี่โอ้ ทีมงานจากกาบเชิงเนี่ยมาทีไรเนี่ยอิ่มท้องทุกทีเลยอะยอมรับยอมรับเลย
ครับผม ก็มาแบบนี้มาทั้งอำเภอเลยดีกว่าครับ
เออ
อืมเอาละท่านเอาละเอาละเอาละ
<laughs> อื
มาท่านวางเลยจับตามที่ละ
ม อืม
โอเคด
ไปเรา
ี ป้า
เออ
เนาะ
สุดปลายเผาหมดแล้วโอ้เหนียวมันเหลือกินข้าว
เออ
นี่เจียวบองยังไงเพราะที่ผักกระโดดยังกินผักเจียวบอง
อ๋อจะบอง
ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอา
อ่ะ
อ้าวกระติก
อันนี้ผมผมแถมให้
อืม
ผมแถมให้นิดนึง
จัดเลย
ผมนั่งขัดสมาธิใส่ข้างเทิงเลยเด้อ
ทางทึ่ง
กัตมา
เออ
เจออะไรนะผักสารพัดทิศ มาจากหลาย
ไม่ไม่สารพัดพิษ
มา
สารพัดทุกอย่างกินได้ในสวนเรา
สารพัดทิศ
อืมที่เหนือที่ใต้ก็ได้
มาจากมามามาจากหลายทิศอ่า
เออสารพัดพิษ
<laughs>
ท่านข้าวเหนียว
ครับผม
นี
ของเขาน้อยไม่ค่าแม่ด้วยนี่เยอะ
่
อืม
ได้ข้าวเหนียว
อืม
นี่
อ่ะ
อืม
อืม
อืมดูกัน เจ็บปะ
สุดยอด
เจ็บตัวโนนำ
อืมอืม โอเคนั่นฮะ
<laughs>
เนื้อ
เหลียง
นี่ คือเดี๋ยวนี้
โอเคครับผม เดี๋ยวขอตัวก่อน
จะกิน จะกินจะอยู่จะนอนก็ต้องมีการรายงานครับผมช่วงนี้ก็
<laughs>
งาน เอฟ ซี ก่อน
ไม่น่าอากาศร้อนหนุ่มฮอต
ก็ อากาศร้อนหนุ่มฮอต หนุ่มร้อนข้างๆอยู่ใกล้ผมนี่แหละ
<laughs>
เอาในกินนี่ท่าน
เออ คือผมไม่มีโอกาสขาวอยู่ใกล้กับเขาเมื่อไหร่เพราะเขาร้อนร้อนแรง
มาม่าเนี่ย
มันจะไหม้แผดแผดเผาผมด้วย ก็โอเคครับกับบรรยากาศเนาะ เอฟ ซี นะลุงภาพ
อืม
อยากมาเยี่ยมชม
อ่ะ ข้าวเหนียว
บ้านสวนเป็นแนวทางว่า
เอาท่าน ข้าวเหนียว
ก็จริงๆก็เริ่มทำอยู่แล้ว
ท่านคุยไปเด้อ
อ่า
อืม
ท่านท่าน
แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้เข้ามา
อืม
ก็เลยว่า ชวนบ่าวเฮง เพราะบ่าวเฮงรู้รู้รู้เส้นทางไง
อืม
ก็เลยว่า มาหากินตำบักคุงบออยู่นี่ดีกว่ามั้งอะไรประมาณนี้ก็เลย อ๋อแต่ว่ามาเซอร์ไพรส์ผมด้วยนะ <laughs> ผมกำลังจะเช็ดน้ำไก่อะไรไก่ได้หน่อยแหม พลาดเลยจะเอาไก่ไปซ้อมให้หน่อยไม่ได้ ชอบมามาคือมากินแค่ตำบักคุงใช่ไหม
กำลัง
แต่ผมแอบดีใจตรงนี้มาแล้วผมไม่ต้องทำเอง แค่นั้นเลย
อืออะไรอะไร
อาลาอาลาเออไม่ได้คุยมากเดี๋ยวอร่อยหมดครับผม
กินก่อนนะท่าน
อืมอืม
เดี๋ยวอร่อยหมดก็โอเคครับสรยะ
อืม
อ่ะพี่น้องเอาซะนี่
ฤทธิ์บ้านสวนนะครับผมก็
ท่าน
ขอลาครับกับเมนูนี้ครับผมส้มตำลุยอุทยานบ้านสวน
นี่ท่านมาม่านี่มาม่ามาม่ากินส้มตำ
กับ กับสี่โมงเย็นครับผมนี่
ครับผม
นี่มากิน
อืม
มันได้เข้าเที่ยงเข้าบ่าย
เขาเขา เขาเย็นแล้ว
ข้าวเย็นข้าวเย็น
โอเค
มีไม่มันมีอะไรมาก็ตำหมดเลย
นำหมดเลยครับ
ตำตัวที่พอแดน
ตัวที่ตัวแดนก็โอเคครับอุทยานบ้านสวนบ่าวเฮงแล้วก็
อืม
ครับครับผม
เอฟซีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
จูก้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับ
มาเด้อครับมาเด้
สวัสดีพี่น้องมาอยู่กันครับผม
อมาเด้อเข้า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 แรงเนาะ
อืม
ก็จะคิดออก เข้าแรงน้ำกันครับผม
ครับ
จุกาจุกา
ดีใจดีใจครับวันนี้ลุง มาถึงที่เลย เอฟ ซี แล้ว
ไม่
อัพโหลดตอนเย็นเลยเด้อ
ฮะ
อัพโหลดตอนเย็นในคลิป ก่อนนะ
ไอ้แพ้นะแห้งมันสิปิวนะ
ไอ้
อยู่สิปิวสิปิว
ฝากไอ้นี่สิว่าก็ได้จ้ะนะแล้วไปซื้อขมิ้นนี่เอง
หึ
ไอ้สิว่าก็ได้
อืม
ที่เรือนเนี่ย
เป็นหยัง
อืม ขอบคุณครับ
ไว้สับเปลี่ยนไว้สับเปลี่ยนที่นู่นเนี่ย
<laughs> ไปจะเปลี่ยนกัน
อ่า
ขอบคุณครับ
เออเออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขมิ้นเยอะแยะ
ลายแทน
เออ กลับแล้วครับกลับแล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม ขอบคุณมากสำหรับเมนูวันนี้
เดี๋ยวเจอกันในคลิปครับ
เจอกันในคลิป
<laughs>
<laughs> เจอกันในคลิปครับ คอมเมนต์กันอย่างเดียวเออ
อ่า
ใครต่ำ ผมวิ่งเข้าห้องน้ำทั้งคืน
ไม่หลับไม่นอน
ไม่หลับไม่นอนหรอกก็ว่าลอกๆมาเด้อ
<laughs>
โอเคเอาตรงแกให้เราใช่ไหมโอ้โห
สุดยอดของฝากของฝาก เนี่ยจะได้ใช้งาน
มีแต่ลายอ่ะ มีแต่ลายอ่ะ
อืมไหลทั้งหัวเสื้อแล้วก็เอว <laughs>